Oh,
You smart now, huh?
so what do we got here? Big bad biker, huh?
That's what I thought. Yeah! Yes, hit him again!
How you like that,
Hard, lovely.
อ้าว
biker boy?
Do it, come on, hit him!
Not so tough now, are you?
Hit him. <laughs> Oh,
Oh, you don't learn, do you, biker boy?
I could watch this all day. Oh, yes! Yes!
Oh, I'll teach him. I'll teach him good. Yeah, you like that? How about that?
Come on.
Oh, shit!
Smell him out.
Hold on, hold on. Wait, hold on, hold on. Roll, goddammit!
อ๋อไอ้คันนี้นี่เอง
Roll!
ทางที่ตรงที่สุดคือทางที่ตรงที่สุด เฮ้ย เฮ้ย
No, no, no. Oh, sniper.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย เอาอีกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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 จะเพิ่งเพิ่ง กดกดอี เออเออ โอ้ยนี่ก็ยิงจังเว้ย เมื่อกี้ผมกดผิด เล่นเกมนั้นเยอะไป คุณยนต์ มาเด้มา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 เออ
He killed him!
เดี๋ยวจะพึ่ง อี เอ็ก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 
He is within reach.
แด่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งแป๊บแป๊บ chopper อย่าอย่ายิง เอ๊ะ ไอ้ ที่สุด กูเจ็บ medical เออ เอาอีกแล้วเอ้ยอย่าพึ่ง กดผิดอีกแล้วจะพุ่งตัว เออ ครับก่อนครับสองอัน มา เอ๊ะเสียงอะไรวะ
Move on him! We got him! We got him! We got him!
เอ้ย เวรกรรม
Moving! Okay, I'm moving!
โอ้ย
He's gotta be up on that.
มามามาเอาให้หมด อืมยัดไปห้านัดหกนัดเจ็ดนัดแปดนัดไม่ตายก็ไม่รู้แล้ว
Get in there.
เอ้ย แน่ มีหลบ อืมใช้หลายนัดนะเนี่ยคนนึงเนี่ย เอ่อมีใครมี sniper ไหม เอา โดนด้วยเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊บ วิว จุบ
Hey, Tuck, I'm here.
จากแบบอลังการงานตูมอ่ะ อืม ตายซะ กระสุนก็หมด เฮ้ยยังไม่เดี๋ยวเดี๋ยว เออตายซะ ลุยลุย เดี๋ยวขอมาลทอป เออไป ฮึบจ้า อะไรอะไร
Yeah.
เพราะทางนี้มีรูเข้าด้วยว่ะ
Yeah, why don't you just stop by the hospital? Isn't it?
Gotta pull back.
Fall back!
Pulling back.
Oh,
มันยิงเพื่อนมันทำไมวะ โอ้โอ้
Hit! Hit!
ตายไหมตายเถอะ โอ้ยโดนเหมือนกันวะโดนเหมือนกันวะ เก็บทีละตัวก่อน โอ้ย เอาเลยเหรอ เฮ้ยเห็นว่ะ ไม่ไหวละ
Come on.
ยิงอะไรวะยิงมั่วเลยยิงมั่วเลย ไอ้ผีเด็กอยู่ไหนวะ รำคาญรำคาญผีเด็กอะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บตีลังกาหลบล็อกหลบหลบซ้ายหลบขวาเออมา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  เฮ้ยเฮ้ยมองทะลุทะลุรถ เออล่วงไปรำคาญ เอาไปดิ ปึ๊บ ล่วงไป ลาไป หนีมานี่เร็วเร็วเร็ว นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยเดี๋ยว ตาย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 ไป ตายตายตาย ตาย เย่ เอายัง อ๋อมันเป็นละลอกละลอกโอเคโอเคโอเคค้างมาทอบอีกรอบอือมาเร็วหมีเร็วเร็ว
Yeah.
ฮู้จะต้องพาคนไปส่งแล้วนะหืมหืมอึ๊บเอ้ามาแล้วมาแล้วนัดหนึ่งสลบโอ้ยไม่โดนโง่จริงเลย yes แล้วจบยังเราต้องขับดีๆ
Shit, someone's in the tunnel.
What?
เฮ้ยมีคนอยู่ในอุโมงค์
Listen to me. The gunshots that you heard, those were really bad men. Do you understand?
Yes. Men coming!
Stay. All right, you sons of bitches.
Run all you want. I've got ah, shots! Bring them down!
They're hit! Oh! Hey, he's got some heavy shit! Look out!
They got him! Kill them!
โอ้โหกระสุนหมด reload
Come on out!
ล่วงล่วงล่วงเอาเวนกระสุนหมดหามาเลยเออ
This'll do. Burn, you asshole.
เอาเด้ลูกสองลูกเอาคนศพคนคนศพเออโอ้โหกระสุนไม่มีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนูหลบข้างหลังไปจบจบจบอืมเอาไปแดก X X คือโอ้จะตายเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บ
I'm reloading! Hey! Catch!
เฮ้ยไม่เห็นสินะว่าอยู่ไหน
He shot me!
ยังไม่ตายอีกอ่ะตายทั้งทีเถอะ
Lisa?
มันไม่กัดเราครับเพราะว่าคัตซีน